อู้เขางามแต่ละปีนี่คุณภูเขา เห็นแต่ปลาย หาเห็ดเห็ดออกลาย เห็ดเพาะก็อยู่พูดหน่อยนี่ โอ้ยบ่ตกน้ำบ่เนาะบัดนี้ นี่ ปลาซิวปลาซิว เป็นหมู่อยู่ปลาซิว ยุบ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  นั่นมันจึงค่ายมาหลายแต่บัดนี้ โอ้โดนๆที่จังได้ออกมาส้มทุ่ง2-3 ปีแล้วบ่ได้ออกมาส้มทุ่งนาทุ่งนา คือบ่มีผักพายเนาะปีนี้ ปีกายในผักพายหลายหลายผักพายหน่อย ปีนี้บ่มีเลย ปีนี้ ตอนนี้เขาหนองชาย แดน เขาหนองชายเขาหนองสาว โอ้ ภูเขามาเบิ่งหม่องนี้แฮงงามบัดนี้ ภูเขา เดี๋ยวจักหน่อยก็ลงแล้ว ลงถ่ายรูปภูเขา ไปทางใดเนาะบัดนี้ โอ้ย เจ๊เครียด ตกน้ำนี่แล้วพอแห้งเด้เนาะใส่ละทางไปบัดนี้ ใส่แว่นตาบัดนี้บ่เห็นหุ่ง ปี๊ด โอ้ยโอ้ย อ้าวมาสั้นแต่บานทางขึ้น มาต้นอีหยังเลยนี่ ข่าป่าบ่นี่ ปาดทางขึ้นบัดนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยปีนปีน <laughs> ฝนก็สิตกมาแล้วพุ่น เอาผู้ลังควรเกี่ยวหญ้าเพิ่นมานี่ โอ้ยไปลักหญ้าเขาเบิดแล้วบ่น้องบัดนี้เนาะเขาสิบ่ด่าหัวบ่เนาะไอ้แม่เอ้ย เฮ้ยพี่นาง พี่นาง ปาดมีน้ำกินบ่ ฮัดบ่มาลักเกี่ยวหญ้าเขาเจ้าบ่นี่ นะเถียงหน้าน้อง เถียงหน้าน้องชาย เอาแค่นี้ละลงเด้อบาดนี้บ๊ายบาย <laughs> ลงแล้วล่ะมาหิวน้ำบ่
แล้วก็
หิวน้ำ
บ่ มันเมื่อย
น้ำก็บ่พากันเอามา
ไปพูดว่า เอาล่ะ หมู่แม่จังมาอีกว่าซั่น มันหลายล่ะ
อ่ะ
มันสิเหลียง
ดึงไอ้ดิให้นะพี่นาง
ฮะ
โอ้ยเนาะ ดึงดึงดึง ดึงออกไปนะว่ามันหญ้าเขาเจ้าปลูกบ่พี่นาง
เอาม่วนละบอกข่อยมาเอาเดี๋ยวนี้
บ่
เออ
มึงนี่บ่
เออ เกี่ยวนะอาปูยังอันเป็นห่วงอยู่